สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมกฤตชัยพยอมแย้มผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหมายเลข 29 วันนี้นะครับตื่นเช้ามาผมอยากจะมาคุยกันในเรื่องของวิธีการเก็บขยะในกรุงเทพมหานครที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ ว่าขยะกรุงเทพมหานคร ในปัจจุบัน เรามีความตระหนักที่จะช่วยกันจัดเก็บขยะ มีการจัดแยกขยะให้เป็นรูปธรรม ถามว่าเราทำกันเยอะแล้วครับนะครับ แต่ถ้าทุกคนใส่ใจแล้วร่วมกัน ลดขยะให้ได้มากกว่านี้ ผมว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ประชาชนทุกที่ไม่ใช่เพียงแค่ชาวกรุงเทพมหานครอย่างเดียวนะครับ ชาวต่างจังหวัดด้วย ผมผ่านไปผ่านมาหลาย ๆ ที่นะครับ เคยทำคลิปไปลงพื้นที่แถวลาดพร้าวก็ไปเห็นกองขยะ ซึ่งไปอยู่ในพื้นที่ชุมชนนะครับ ไปอยู่ในพื้นที่ชุมชนที่เป็นที่ดินว่างเปล่า เสียดายมากครับแล้วก็เป็นห่วงนะครับ เพราะว่ากองขยะพวกนี้เป็นกองขยะที่ รถขยะไม่อยากจะเก็บฮะรถขยะไม่อยากจะเก็บมีทั้ง โต๊ะเก้าอี้ประตูที่มันผุพังนะครับ ตรงเนี้ยต้องยอมรับว่ารถขยะเนี่ยเก็บยากมาก หลังจากนี้ไปนะครับ เราคงจะต้องมีการรณรงค์กันอย่างจริงจัง ว่าให้ทุกคนเนี่ยสามารถคัดแยกขยะได้แบบเอาสัก 90% ได้ไหมนะครับ ทุกคนต้องตระหนักแล้วว่าเราจะทิ้งขยะเนี่ยก็ควรจะแยกถุงให้มันชัดเจนและทุกคนต้องร่วมกันละครับ เพื่อที่ว่าจะได้ช่วยกันในเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมของในกรุงเทพมหานคร ขยะปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเป็นทองไปแล้วนะครับ สามารถนำไปเผาเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ สามารถนำไปหมักเป็นปุ๋ยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาที่ดีของชาวกรุงเทพมหานคร ใครจะมาเป็นผู้ว่าก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นผมเป็นผู้ว่าเนี่ยผมจะแก้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ขยะเนี่ยพอมันเป็นทองมันมีมูลค่าเนี่ย เราต้อง กำจัดขยะให้ถูกวิธี กรุงเทพมหานครไม่ใช่ให้สัมปทานแล้วให้ใครกลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองมาเอาขยะจากกรุงเทพมหานคร แล้วนำไปทิ้งต่างจังหวัดเห็นไหมครับ คนต่างจังหวัดไม่ได้รู้เรื่องครับ เอาไปฝังกบถามว่าฝังกบ ได้อะไรครับ ไปสร้างมลภาวะอีก100 ปี200 ปีเหรอพลาสติกมันไม่ได้ย่อยสลายง่ายๆ จะไปเผาขยะก็ไปทำให้เส้นทางแถวนั้นเขามีกลิ่นเหม็น มีปัญหาหลาย ๆ อย่างในโซนพื้นที่ชุมชน โอเค ผมยอมรับนะครับ ที่เก็บขยะที่ทิ้งขยะที่ฝังกบแต่ละที่เนี่ยอยู่ไกลไกลชุมชนจริง แต่ วันใดวันหนึ่งท่านต้องยอมรับนะครับ ว่าจุดๆนั้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่จะ ขยายความเจริญไปถึง อย่างกองขยะที่สมุทรปราการท่านนึกภาพออกไหมครับ เมื่อก่อนตรงนั้นไม่มีใคร ไปรู้สึกว่า เอ้ยมันไกลมากไม่มีใครไปสนใจเลย วันใดวันหนึ่ง ธุรกิจมันเติบโตแล้วมันขยายไปอยู่ในโซนนั้น ไม่กี่ปีที่ผ่านมามีไฟไหม้กองขยะใหญ่โตเห็นไหมครับลุกลามใหญ่โตเลยพอถึงเวลาเนี่ย มันก็ไปสร้างผลกระทบให้กับสิ่งแวดล้อมทั่วๆตรงนั้น มันไม่ได้แค่ทั่วๆตรงนั้นนะผมต้องใช้คำว่ามันได้รับผลกระทบเมื่อลมพัดมามันก็ยังพัดเข้ามาอยู่ในกรุงเทพคนกรุงเทพก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วมันต้องมาลุ้นต้องมารู้สึกเสี่ยงรู้สึกเป็นภัยชนิดหนึ่งที่มันไม่สามารถควบคุมได้ แต่นะครับการจัดเก็บขยะอันดับแรกเลยคือการส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะอย่างจริงจังต้องเอาให้ได้แบบผมว่าให้เยอะที่สุดให้แบบถ้าเราคัดแยกได้ถึง 100% ได้นะครับมันก็จะดีด้วย หลังจากนั้นผมจะจัดดำเนินการทำแอปพลิเคชันในการที่จะติดตามในเรื่องของรถเก็บขยะบางชุมชนบอกว่า3วันแล้วขยะยังรถขยะไม่มาเก็บผมไม่อยากให้เจอคำถามพวกนี้นะครับแต่ถ้าเรามีแอปพลิเคชันเราจะรู้เลยครับว่ารถที่จะมาเก็บเนี่ยเส้นทางนี้คือรถทะเบียนอะไรนะครับใครดูแล รถจะมาเก็บเวลาใดนะครับวันไหนอ่ะโอเคจะบอกว่า3วันมาเก็บทีก็ถามว่าทำได้นะถ้าทุกคนคัดแยกขยะอย่างดีแล้วก็ใส่ถุงนะครับแต่ขยะถ้ามีการเก็บอย่างทุกวันเนี่ยมีการเก็บอย่างต่อเนื่องผมบอกได้เลยว่าขยะเน่าจะไม่เกิด ตรงนี้นะครับเราก็นำแอปพลิเคชันเข้ามาควบคุมดูแลบริหารจัดการในการจัดเก็บขยะ บ้านท่านท่านก็สามารถแจ้งได้ครับว่าบ้านท่านอยู่ณ location ตรงนี้เนี่ยท่านมีขยะอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่นะครับมุดถุงหนึ่งท่านกล่าวแล้วประมาณ2กิโลแล้วก็มีขวดอีกประมาณ1กิโล แล้วก็มีพลาสติกอีกประมาณครึ่งกิโลเห็นไหมครับมันก็จะแจ้งทำให้คนที่มาเก็บขยะเนี่ยรู้ รถเก็บขยะที่จะมาเก็บนะครับมันก็ควรจะมีทั้งรถเก็บขยะสดแล้วก็รถเก็บขยะขวดพลาสติกนะครับหรือว่าจะเป็นขวดแก้วเนี่ย รถใน1คันถ้าบริหารจัดการดีๆก็สามารถเก็บขยะได้ทั้ง3ประเภทเลยนะครับ เมื่อนำไปถึงก็นำไปอยู่ในจุดเผา จุดเผาก็ง่ายอีกเราไม่จำเป็นต้องไปสร้างเตาเผาใหญ่โต แต่ละเขตก็จะมีจุดจอดรถขยะในแต่ละเขตเอาจุดจอดรถในแต่ละเขตนั่นแหละครับมาติดตั้งเตาเผาขยะขนาดเล็ก ขนาดเล็กที่พอเหมาะกับชุมชนในเขตเขตหนึ่งอาจจะมีสัก3เตาเผาก็ได้ในเขตแต่ละเขตอาจจะมีสัก5เตาเผาก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสม และปริมาณขยะของแต่ละเขตเราก็สามารถสร้างเตาเผาขยะขนาดเล็กที่รักสิ่งแวดล้อมได้เดี๋ยวนี้เตาเผามีเทคโนโลยีดีครับสามารถเผาออกมาแล้วควันพิษเป็นศูนย์ นะครับผลที่ได้จากเตาเผาขนาดเล็กก็จะได้ผงที่เป็นผงที่เป็นสามารถนำไปเป็นดินได้หรือว่านำไปผสมกับปูนทำอะไรได้มันก็จะทำให้เกิดประโยชน์ เห็นไหมครับวิธีการก็ง่ายรถขยะไม่จำเป็นต้องมาเก็บและเสียเวลาวิ่งไปไกลๆ เก็บขยะสายไหม ต้องไปทิ้งขยะอ่อนนุช มันไม่ใช่อะครับเอาใกล้ๆพอได้ไหมหาที่เพราะว่าแต่ละเขต แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีพื้นที่ของหน่วยงานราชการหรือ พื้นที่ของกรุงเทพมหานครเองนะครับเราทำเตาเผาขยะให้มันเล็กแล้วมันไม่ให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมว่าดีที่สุดเลยส่วนเตาเผาขนาดใหญ่สี่มุมเมืองผมจัดเลยครับสี่มุมเมืองจะต้องมีถามว่าทำไม เรามีขยะบางประเภทที่ เตาเผาขนาดเล็ก เผาไม่ได้แถมเรามีขยะบางประเภทที่รถเก็บขยะไม่อยากที่จะเก็บ แต่ตรงนี้นะครับถ้าเราเก็บแล้วแล้วเรามีที่ทิ้งอย่างดีมีที่เผาอย่างดี ต้นไม้กิ่งไม้เห็นไหมครับทุกวันนี้ต้องจ้างคนมาตัดมาเก็บ เก็บเสร็จคนเอาไปทิ้งผมอยากรู้จังเลยครับเอาไปทิ้งที่ไหน ไปไปมามาก็ไปทิ้งในที่ดินที่เป็นที่ว่างเปล่าหรือรกร้างที่เจ้าของไม่ได้เข้ามาสนใจก็ยังมีปัญหาตรงนี้อยู่ แต่ถ้าเรามีจุดทิ้งขยะอย่างจริงจังนะครับใครมารับเก็บขยะมาตัดต้นไม้เสร็จสามารถนำไปส่ง ที่ เตาเผาขยะของกรุงเทพมหานครขนาดใหญ่ได้โต๊ะตู้เตียงท่านไม่รู้จะไปทิ้งไหนนะครับหารถมาจัดเก็บบริการเก็บขยะตรงนี้ไปแล้วก็ไปส่งเตาเผาขนาดใหญ่ได้ มันก็จะเกิดสิ่งแวดล้อมที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีการบริหารจัดการที่ดีเพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับชีวิตประจำวันของเราได้จริงทุกๆเรื่อง การนำแอปพลิเคชันเข้ามานะครับ มันก็ยังสามารถที่จะ ช่วยกันสอดส่องดูแลอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับการจัดเก็บขยะจริงๆมันไปได้อีกหลายเรื่องนะครับแต่วันนี้ผมขออนุญาตพูดสั้นๆเฉพาะในเรื่องของการจัดเก็บขยะในกรุงเทพมหานครเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าตอนนี้มีสื่อมวลชนก็เริ่มถามกันแล้วนะครับเพจหลายๆเพจก็ถามแล้วว่าเราจะมีบริหารจัดการจัดเก็บขยะอย่างไร เอาละครับ วันนี้คงเป็นเรื่องราวดีๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมนายกฤตชัยพยอมแย้มผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหมายเลข 29 อยากจะนำเสนอกับท่านผู้ชม ติดตามได้ที่เพจของ พรรคประชากรไทยนะครับ ไทย Citizen Party หรือเพจของผมก็ได้กฤตชัยพยอมแย้มเอาละครับกลับลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ครับกับประเด็นหน้าครับสวัสดีครับ
อยากอยู่ดีกินดีมีสุข อยากอยู่ดีกินดีมีสุข ต้องเลือกกฤตชัย
ด้วยนโยบายท่านนะครับที่ได้รับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
เบอร์
ไม่ว่าท่านจะเป็นคนกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับ
29 เป็นผู้ว่ากรุงเทพ
ผมยืนยันว่าถ้าผมได้รับ
อยากอยู่ดีกินดีมีสุข อยากอยู่ดีกินดีมีสุข ต้องเลือกกฤตชัย เบอร์ 29 เป็นผู้ว่ากรุงเทพ อยากอยู่ดีกินดีมีสุข
ด้วยนโยบายแก้ใหม่ใจ
ต้องเลือกกฤตชัย เบอร์ 29 เป็นผู้ว่ากรุงเทพ